ต้นใหญ่เนี่ย
อ๋อต้นใหญ่ ต้นใหญ่
วันที่สอง น้องค่ะนี่ เอาไหนอันนั้นเหรอ
หรือว่าเยอะอยู่มันต้อง100 กว่า 50นี่หว่า
เนี่ย
นี่ก็ไปเอาข้างบน ต้นใหญ่ข้างหน้า
ไม่เสียงอ๋อ สวัสดีครับ ไม่ได้เจอนานนะครับ <laughs> คือ ตอนนี้ผมก็ มาเป็นหน่วยสำรวจธรรมชาติ ดูแลเรื่องต้นไม้ละต้องมาเดินป่าเดินเขาแบบนี้ครับไม่มีอะไรจะพูดครับ ไปกันต่อ 60แล้ว
เนี่ยต้นใหญ่
เป็นต้น
เอาโอแล้วพี่
ผัก แดง
แดง มีดอกไม้ อยู่นี่เหรอ บอกเขา อ๋อ
คือจริงๆแถวนี้คือตอถูกตัดเยอะมากเลย
อืม
ตอสักตอสักตอสักทั้งนั้น
เพราะว่าหนูไม่มาละ
ไม่มา
<laughs> ไม่มาละ
ที่ไป ที่กับที่เราไปเมื่อวาน
ใช่ค่ะสองที่ ที่เดิม <laughs> ที่เมื่อวานพี่ก็คงไม่เดินแล้วมั้ง <laughs> เป็นคนใหม่ เฮ้ยแล้วไม่รอด้วยนะ โอ้ เฮ้ยวิ่งลงเลย
ว่ามีแต่ อะไรไม่รู้
เดินยากเหรอ
ใช่พี่บอกว่าเราคงไม่มีอะไร
ยากพี่
น้ำอุ่นยังไม่เคยไปเลย
อ้าว ไอ้นี่
นี่แค่ส่วนของ
น้ำอุ่นอยู่น่าน
อะไรนะคะ
น้ำกก
อยู่น่าน
เชียงราย
ลายครับ
เชียงรายค่ะ